สวัสดีค่ะ มาค่ะมาจะเจอกันเป็นประจำอีกแล้วเช่นเคยทุกวันนะคะกลับมาเจอกันแล้วตรงนี้กับสถานี network นะคะเรื่องอุปกรณ์ network ดีๆต้องให้คิงดูแล นี่มีปัญหา Wi-Fi เราช่วยคุณได้นะคะที่นี่นะคะสถานี network network ดีๆมีได้ที่นี่แน่นอนค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยคิดถึงมา สวัสดีค่ะ มาจะเจอกันอีกแล้วนะคะเป็นประจำทุกวันเลยค่ะประจำสม่ำเสมอกับที่นี่ค่ะสถานี network network ดีๆมีได้ที่นี่แน่นอนค่ะกับ King ไอ ที มีอุปกรณ์มากมายหลากหลายไว้คอยบริการลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็นด่านหน้าตัวแทนจำหน่ายต่างๆทีมงานออนไลน์และทีมงานหลังบ้านไม่ว่าจะเป็นฮอตไลน์ King ไอ ที ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า และ ไลน์ แอท เอส ไอ King ไอ ที นี่เรามีทีมงานไว้คอยให้บริการทุกรูปแบบเลยไม่ผิดหวังแน่นอนเมื่อคุณเลือกใช้อุปกรณ์ network จาก King ไอ ที เต็ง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  มาค่ะจะเจอกันวันนี้นะคะเราก็เริ่มต้นด้วยอุปกรณ์ network ดีๆอีกหนึ่งตัวนะคะที่อยากจะแนะนำและอยากจะนำเสนอให้ทุกบ้านมีไว้ติดบ้านนะคะกับ Router หรือตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi ตัวเริ่มต้นนะคะตัวนี้อยู่กับ Router EDIMAX ค่ะรุ่น เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย นะคะเป็น basic เริ่มต้นของตัว Router ขยายสัญญาณ Wi-Fi แบบ เอ ซี ค่ะเพราะว่าตัวนี้นะคะรองรับการทำงานสองย่านความถี่และที่สำคัญนะคะและที่สำคัญ ตัวจุดเด่นหรือฟีเจอร์เด่นๆของ Router ภายใต้แบรนด์ EDIMAX ตัวนี้นะคะส่วนมากแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Router หนึ่งตัวสามารถทำงานได้มากกว่าหนึ่งอย่างสามารถทำงานได้ถึงสี่โหมดด้วยกันจ้านั่นคือแทนแทนแทนนี่เลยค่ะวันนี้ขออนุญาตอยู่กับ EDIMAX เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย Wi-Fi ไฟนะคะ Dual Band Gigabit Router ตัวนี้นะคะสามารถทำได้ทั้งสี่โหมดด้วยกันเลยค่ะตัวนี้มี ชื่อรุ่นว่า บี อาร์ หกสี่เจ็ดหก เอ ซี รองรับสองย่านความถี่เช่นเคยก็คือย่าน สองจุดสี่ อยู่ที่ความเร็วอยู่ที่ สามร้อย เมกะบิต per sec และย่าน ห้าจี นะคะความเร็วในการรับและส่งสัญญาณอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบเจ็ด เมกะบิต per sec จ้านี่เลยและที่สำคัญฟีเจอร์เด่นๆของแบรนด์ EDIMAX นะคะ Router หนึ่งตัวสามารถทำได้ด้วยกันทั้งหมด สี่ โหมดค่ะไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi Router Access Point Wi-Fi Range Extender และ WISP ซื้อหนึ่งได้ถึงสี่ค่ะลูกค้าค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะอ่ะ มาดูตัวข้างในกันเลยดีกว่าค่ะนี่ อ่ะ body ของ Router นะคะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าขนาดกระทัดรัดนะคะ มีเสาในการรับและส่งสัญญาณด้วยกันทั้งหมด สี่ ต้นนะคะ เสาในย่าน สองจุดสี่ และเสาในการรับและส่งของย่าน ห้าจี ค่ะ ด้านหลังมีพอร์ตแลนนะคะ สิบทับร้อยค่ะลูกค้า ขนาดบางเบากระทัดรัดนะคะ ลูกค้า ด้านหน้าค่ะ นี่ มีแถบสถานะการใช้งานเรียบร้อยมาปั๊ม แบรนด์ EDIMAX มาเรียบร้อยแล้วมีแถบสถานะการใช้งานตรงนี้เลยนี่เขาจะมีบอกเลยว่า ตัวนี้สัญญาณไฟ สองจุดสี่ ห้าจี อันนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าแล้ว อันนี้เราใช้ปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส อยู่หรือใดๆก็ตามสำหรับการฟังก์ชันของการทำงานง่ายเซตผ่านมือถือก็ได้ค่ะลูกค้า ตัวนี้มี หนึ่ง พอร์ต WAN ขาเข้าและ สี่ พอร์ตแลนขาออกนะคะ ขอย้ำกันนิดนึงว่าตัวนี้เป็น Router ขนาด สิบทับร้อยเป็นพอร์ตจิกะบิตธรรมดาค่ะลูกค้าอ่า ราคาพิเศษมากๆนะคะ ด้านหลังค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของรูระบายอากาศ ซึ่งเหมาะกับอุณหภูมิบ้านเรานะคะ ต้องย้ำกันบ่อยๆ เพราะว่าอุปกรณ์เหล่านี้นะคะ อุปกรณ์ network เหล่านี้ทำงานผ่านกระบวนการของไฟฟ้า ซึ่ง รับอินเทอร์เน็ตก็เสียบไฟ ตัว Router ก็ทำงานผ่านอะแดปเตอร์เสียบไฟ เพราะฉะนั้นบ้านเราเป็นเมืองร้อน อุณหภูมิก็ค่อนข้างสูงและอุปกรณ์ network อุปกรณ์ไอทีพวกนี้ค่อนข้างที่จะต้องเสียบตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นความร้อนมันต้องมีอยู่แล้ว ดังนั้นอุปกรณ์ของเราดีไซน์มาให้มีความโปร่งโล่งสำหรับการระบายอากาศได้ดีเยี่ยมแน่นอนค่ะ สุดยอดมากนะคะ ราคาพิเศษนะคะ ราคาพิเศษในช่วงไลฟ์สด หนึ่ง ชั่วโมงนี้ มีเวลาช็อปหยิบใส่ตะกร้า หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท วันนี้ขอจัดโปรโมชั่นพิเศษ ราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยและที่สำคัญนะคะ ภายใต้การจัดจำหน่ายจาก King ไอ ที ในแบรนด์ EDIMAX นี้เรารับประกัน lifetime ตลอดอายุการใช้งานทุกชิ้นส่วนทุกกรณีจ้า และอุ่นกายอุ่นใจไปกว่านั้นกับทีมงานของ King ไอ ที และศูนย์บริการที่มีมากถึง ยี่สิบสอง สาขาทั่วประเทศมีฮอตไลน์ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า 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 และ ไลน์ แอท เอส ไอ King ไอ ที ทักทายโทรมาพูดคุยกับเราได้ สอง ช่องทางนี้ให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจ้า เฮ้ย เฮ้ยอย่าลืมนะคะ สนใจสินค้าของ King ไอ ที เข้าไป สอบถามข้อมูลหรือดูติดตามข้อมูลข่าวสารได้บนแพลตฟอร์ม Facebook King ไอ ที ก็ได้นะคะลูกค้าบน Facebook King ไอ ที หรือติดตามรายการ King ไอ ที สด on Sale ก็ได้เช่นกันค่ะ เราก็มีทีมงานมาให้คำแนะนำสำหรับการเลือกใช้อุปกรณ์ network ต่างๆ ส่วนเรื่องของตัวแทนจัดจำหน่ายของ King ไอ ที นะคะ สามารถดูได้ตามห้างตัวแทนจ จำหน่ายทั่วไปตามห้างไอทีทั่วไปหรือศูนย์บริการของ King ไอ ที ทั้ง ยี่สิบสอง สาขาใกล้บ้านนะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่แน่ใจว่าเราอยู่ตรงจุดนี้สามารถไปเลือกใช้บริการหรือไปช็อปสินค้าของ King ไอ ที ได้ที่ไหนบ้างโทรเข้าที่ฮอตไลน์ของ King ไอ ที ก่อนก็ได้ค่ะ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า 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 นะคะ เรามีข้อมูลไว้คอยบริการลูกค้าแน่นอนค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Router ดีๆแบรนด์ EDIMAX ค่ะ ภายใต้การจัดจำหน่ายจาก King ไอ ที รับประกัน Lifetime จาก King ไอ ที นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Basic เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย รองรับ สอง ย่านความถี่ ในการรับส่งข้อมูลของย่าน สองจุดสี่ อยู่ที่ สามร้อย เมกะบิต per sec ส่วนย่าน ห้าจี แปดร้อยหกสิบเจ็ด คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจ้า ไปแล้วนะคะ แวะมาทักทายกันให้หายคิดถึงแล้วจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปหรือในคำแนะนำต่อไป เจอกันได้ที่นี่สถานี network จาก King ไอ ที สวัสดีค่ะ